สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี SmackDown versus Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม กับซีรีส์ครับประตูต้องเฮ้ยนะฮะ อี พี ที่เท่าไหร่ละนะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ มาแมตช์นี้ฮะเป็นแมตช์ประตูต้องเฮ้ยอีกเช่นเดียวกันนะฮะ นะวันนี้ฮะขออนุญาตเอาเป็นแมตช์หญิงล้วนบ้างละกันนะฮะเราจะทำแต่ผู้ชายเจอผู้หญิงก็ไม่ได้นะฮะเราจะต้องเอาแมตช์หญิงล้วนบ้างละกันนะครับผม
Following contest is a tables match.
แมตช์นี้ฮะเป็นแมตช์ จับฟาดโต๊ะนะครับผม
The only way to win this bout is to place your opponent through a table.
อ่าแมตช์นี้ฮะก็คือจับคู่ต่อสู้ฟาดโต๊ะฮะใครโดนฟาดโต๊ะก็แพ้ไปนะฮะ
Approaching the ring, from Richmond, Virginia,
นี่ฮะ
Mickie James.
จากริชมอนด์ฮะเวอร์จิเนียฮะ มิกกี้เจมส์นั่นเองนี่มาแล้ว ป้ามิกกี้ฮะมาแล้วจ้านะฮะนี่ นี่ฮะมาแล้วมิกกี้เจมส์ฮะ นี่อดีตนักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะที่ตอนนี้นะไปอยู่กับสมาคม ที เอ็น เอ Impact นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสมาคมนะที่ทำให้เธอนะมีเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะ จาก Hardcore Country นะกิมมิคของเธอฮะ ถือว่าเป็นผู้นำในลีกน็อกเอาท์นะฮะเป็น เรียกว่าเป็น จี เอ็ม ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะในตอนนั้นนะฮะ นี่ฮะ ขณะที่คู่ต่อสู้ของเธอฮะไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลฮะนี่ มาแล้วจ้านะฮะ ก็ช่วงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า ทางสมาคมนะฮะในประเทศไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่นะฮะ เออนะ เรียกว่าเอานักมวยปล้ำนะฮะจากสมาคมในประเทศญี่ปุ่นนะฮะรวมไปถึงไปเดบิวต์ที่สมาคมในอเมริกาด้วยนะฮะแต่น่าจะเป็นเดือนหน้านู้นเลยนะฮะไม่ใช่เดือนนี้นะฮะ นี่ฮะออกมาแล้ว
And her opponent
คู่ต่อสู้ของมิกกี้เจมส์ฮะ
from Japan,
จากแบงคอกประเทศไทยนั่นเองนะฮะ
Angel.
นี่ครับผมออกมาแล้วฮะ Represent by Akira Kuro ฮะเจนี่ หรือว่าเจนี่ออตันนั่นเองนะฮะนี่ ชื่อในวงการเธอฮะเจนี่ออตัน ชื่อในวงการไอดอลก็จะเป็นเจนี่อากิระคุโระนั่นเองนะครับผม นะ นี่ครับผมเจนี่มาแล้วนะฮะ ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์จับฟาดโต๊ะนะฮะ เรียกว่าเอาความดุเดือดเข้าสู้นะฮะ ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะปล้ำสู้กันก็เถอะนะฮะ นี่ต้องใช้ความดุเดือดให้เป็นประโยชน์นะฮะ เจนี่ฮะ ชุดนี้นี่โอ้โห ชุดนักรบกราศีเรือนะฮะ เออ นี่มาแล้ว แวมไพร์ผู้ไม่แพ้กุ้งนะฮะ แต่แพ้เหงื่อนะฮะ เออ เออ ช่วงนี้นี่คือเธอก็นะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผมนะ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ช่วงนี้นี้ฝนตกแดดออกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เออ นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเจนนี่นะฮะ แล้วก็ทุกๆคนที่กำลังเหนื่อยอยู่นะตอนนี้นะฮะ มา นี่ฮะ ให้น้องเจนนี่ได้เป็นแย้กระหายเหยื่อนะฮะ สยายปีก่อน ไม่แย้นี่ มา มาลุยกันดีกว่าในแมตช์นี้ฮะ เจนี่ออตันเจอกับทางด้านของมิกกี้เจมส์ฮะ Tables Match จะเป็นอย่างไรมารอดูรอติดตามกันนะครับผม ใครที่มือว่างอยู่แล้วตอนนี้ฝากกันไว้เลยครับกับซีรีส์นี้นี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมนะนี่ฮะแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมรอพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันดีกว่าฮะ ยี่สิบ นาที Time Limit ฮะ Tables Match มาถึงจับ Power Slam ก่อนเลยฮะ Scoop Slam โดยทางด้านของเจนี่ฮะ มา มาลุยกันดีกว่าในแมตช์นี้ฮะเหวียงไปอาจ turnbuckle ไปหนึ่งทีเจนี่ โดนมิกกี้เจมส์ฮะ นี่เจมส์ แต่ส่วนใหญ่จะเรียกมิกกี้ซะมากกว่านะฮะ มิกกี้เจมส์ป้ามิกนะ นี่ อายุนี่คนละรุ่นกันเลยนะฮะ มิกกี้เจมส์ตอนนี้นี่สี่สิบสี่นะ ส่วนเจนี่นี่น่าจะยี่สิบต้นๆนะฮะ ไม่ไม่เกินยี่สิบห้าอะ ผมให้เต็มที่เลยเพราะผมจำอายุน้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เออนะ มา มานี่จับมา fold over ดี ดี ที ไปฮะ โดยเจนี่ออตัน นี่ I love เอ็ม เจ นะฮะ นี่ มา เจนี่ โดน wrist lock เดินเตะฮะ เตะสวนไปหนึ่งที เจนี่ต่อยมิกกี้เจมส์แล้วมา มานี่จับพาดเชือกซะเลย เฮ้ย ดี ดี ที พาดเชือกฮะ เจนี่บอกมา นี่ไงเจนี่ โอ้ย ดี ดี ที ดี ดี ที พาดเชือกไปแล้วนี่เจนี่ฮะ แมตช์นี้โอ้เจนี่สูงกว่ามิกกี้เจมอีกก่อนเนี่ย มาหุยยังไป มาจับทำอะไร uppercut หนึ่งทีก่อน เข่ากระแทกฮะ มาเจนี่จะเตะไม่ได้โดน Dragon Screw ไปฮะ มิกกี้เจมส์นี่รู้สึกว่าจะมีคิวนะป้องกัน อ่าเรียกว่าชิงแชมป์นะฮะ ทางด้านของลีกน็อกเอาท์ลีกน็อกเอาท์นะฮะนะ แชมป์ลีกฝั่ง ที เอ็น เอ Impact นะฮะ เจอกับ Trinity นะฮะหรือว่าทางด้านของ เนโอมินั่นเองนะครับผม เรียกว่าไม่รู้เหมือนกันว่านี่จะเป็นแมตช์ retire หรือเปล่านะเพราะเธอเองนี่ตอนนั้นนี่คือกะว่าเออปั้ม retire match ทีนึงแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ทันได้ปั้มฮะน่าจะเจ็บก่อนเจนี่จุดไฟใส่โต๊ะแล้วโอ้โหเดือดให้สุดฮะ แล้วมา scoop slam สักทีนึงฮะโดยเจนี่ ลากศพมาทำอะไรตุยสักทีนึงก่อนเจนี่จับไม่ได้มิกกี้เจมบอกใจเย็นก่อนอีหนูโดน scoop slam อีกทีนึงฮะโอ้ย อ่ะพลิกศพมาพลิกศพมาทำอะไรเจนี่ เจนี่ยังยืนงงอยู่เจนี่มาทำอะไร มา chain wrestling lock กันซะก่อนมิกกี้เจม มาโดน side headlock นี่ล็อกคอสักทีนึงแล้วมิกกี้เจมบอกจะไปไหนอีหนูจะเตะมิกคิกไม่ได้มาเจนี่เอาลบมาทำอะไรแล้วโดน monkey flip ฮะโดยเจนี่ออตัน เอ้ยเจนี่ฮะโดนไปโดยมิกกี้เจมส์แล้วเข่าไอ้ศอกหนึ่งทีก่อนมามิกกี้เจมส์โดนเอออ้อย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 อื้อหือ หักแขนฮะเข้ากับเชือกตุยสักทีหนึ่งฮะมิกกี้เจมส์ เจนี่อ้าวแล้วไงซิจับไม่พ้นหลบมาโดนไฟโอ้ยไฟร้อนไฟร้อนโอ้ยโอ้ยเจนี่ โดนไฟไม่ได้ฮะโอ้ยเจเจนี่แวมไพร์แพ้เหงื่ออยู่ในตอนนี้นะ ยังไม่มี signature ฮะจับฟาดโต๊ะไม่ได้มา scoop slam ลงไปก่อนฮะ เจนี่บอกเอามาอีกตัวนึงดีกว่าโอ้ยตัวนี้จับฟาดโต๊ะไม่ถนัดฮะ จุดไฟแล้วจับฟาดโต๊ะไม่ถนัดจริงๆอ่ะเหวี่ยงขึ้นเวทีไปก่อนฮะเจนี่ เจนี่นะฮะก็ตอนนี้นี่คือก็ติดตามผลงานของเธอกันได้นะฮะวงไอดอลของเธอนะอากิระคุโระนะฮะ search ชื่อตาม หน้าปกคลิปได้เลยนะครับผมนะ ก็ มีเพลงออกมาใหม่นะก็ไปติดตามรับฟังกันได้นะฮะไปปั่นวิวให้กับ นะเพลงของวงกันสักนิดนึงก่อนนะกันนะฮะ ส่วนใครที่ชอบเจนี่นะฮะก็หรือว่าทางวงนะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามกด follower กันได้นะฮะ ไอ จี Facebook แล้วก็ X นะฮะหรือว่า Twitter นั่นเองนะฮะ Twitter นั่นแหละนะฮะ X นะ อากิระคุโระฮะ หรือถ้าชอบใครเป็นพิเศษเอ้ามิกกี้เจมส์แล้วยังไงเจนี่ทุบสักทีนึงก่อนโอ้จับ จับมิกกี้เจมส์นอนแล้วเอาไม่ได้โอ้ไม่มี signature ฮะ มิกกี้เจมส์บอกนะปล่อยดิฉันสิโอ้ยปล่อยดิฉันสิ ศอกสักทีนึงฮะเจนี่บอกมานี่ มาเตรียมตัวปิดบัญชีแล้วหรือยังแยบสักทีนึงก่อน มา มานี่ลากศพกับโต๊ะไฟเลยมาเฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ powerbomb powerbomb กับโต๊ะเลยอุ้ย อุ้ย powerbomb กับโต๊ะไฟโอ้ยมิกกี้เจมส์โอ้ย โอ้โหย แต่แมตช์จบไวไปนะฮะห้านาทีเองฮะ โอ้ยผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะ นี่ครับผม
Angel.
เจนี่ออตันนั่นเองฮะคือผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะโอ้โห จับฟาดโต๊ะกับไฟด้วยโอ้โห โต๊ะไฟฮะนี่เจนี่ฮะสะใจเลยโอ้โห คือยังฝากอะไรไม่ทันเสร็จเลยฮะเจนี่เอาชนะมิกกี้เจมส์ไปได้เลยนะฮะเออ หรือว่าเธอจะปิดฉากนะมิ เออเธอจะปิดฉากมิกกี้เจมส์เหรอเออนี่อ่ามิกกี้เจมส์บอกโอ้ยฉันแพ้เด็กเหรอเนี่ยนะฮะเออ ก็รอดูรอติดตามกันได้ครับว่าเจนี่นะฮะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยคือยังไม่มีแมตช์นะอย่างเป็นทางการกับทางสมาคมนะแต่คิดคิดไว้ฮะอาจจะมีก็เป็นไปได้นะต้องรอดูกันได้นะครับผม นะก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกันไว้เลยครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ ซีรีส์ครับประตูต้องเฮยนะมาทุกวันอังคารนะฮะแต่ถ้าสัปดาห์ไหนที่เป็นสัปดาห์ ไทยเลสลิงนะฮะก็จะมีคลิปในวันเสาร์ด้วยอีกหนึ่งคลิปนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ